ดาชิ้นละสิบบาทคนท้องกินฟรีนะครับ ไม่ยังกินขนมบ่ อยากกินขนม บ่มีเงิน เอาเลือกเอา ใส่หนึ่งชิ้นหนึ่ง
ใส่อันนี้ครับ
ใส่ถุงบอหรือใส่หยิบกินเลย ได้ผู้ละอันได้อันเดียว
มีอันนี้ไหม
อันเลย
เตรียมเป็นอันนี้ก็ได้ เพราะว่า
อันนี้กินเลยเหรอ ครับไปตั้งใจเรียนนะอย่าขี้ดื้อได้เจ้า มาแม่มาเอาแม่ เอา
ระวังถือความขีด
เฮ็ดจังได จ้า นมสดอร่อยนักแล ขอบคุณค่ะอยู่พอได้แล้วเจ้า อนุบาลสามเจ้าเด้อ
เอาสิครับ
ปอสี่ตั้งใจเรียนเด้อนั่งลาเด้อ จ้าไปเป็นคนดี โอ้ยว่าสิมาขายผัดมาถึกไถซ้ำขายไงไถซ้ำเอ้ย เจอขายไง